เดี๋ยวจะถือโอกาสพาชมนะครับ เจ้าสองคันนี้นะฮะสวยพอๆกันเลยนะครับ สวยพอๆกันเลยนะฮะ นี่รอจัดส่งนะครับ เตรียมแล้วนะฮะ มีความต่างอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมสองคันคู่กันเลยนะฮะ ก็จะเป็นแท็กนะครับ แท็กอันนี้จะเป็นเกียร์ยางนะฮะ จะเป็นเกียร์ยาง นะครับคันนั้นจะเป็นเหล็กนะครับ แต่เสริมเฟรมนะครับ เสริมเฟรม ก็เหมือนกันนะฮะ มีให้เหมือนกัน ก่อนอื่นก็ทักทายเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ทักทายผู้ประกอบการรถขุด นะครับ ทักทายท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะ ทั้ง ไทยแล้วก็ เพื่อนบ้านนะครับ ต่างประเทศนะฮะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ รับชม นะฮะ ให้การติดตามทางเรานะครับ จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราชมกันเลย สวยทั้งคู่นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแท็กแท็กเหล็กเนาะ แท็กเหล็ก โครงสร้าง body เหมือนกันหมดนะครับ สังเกตไหมครับว่าคันนี้จะไม่มีลายเจาะนะฮะ จะไม่มีลายเจาะ นะฮะ ต่างกันเนาะ ไม่มีลายเจาะ แต่คันนี้ คันนี้จะมีลายเจาะนะครับ นี่ นะฮะ มีลายเจาะมาให้เลยนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะ นี่ สตาร์ท ตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับ แอร์เย็นเฉียบ เสียงเครื่องนิ่มๆครับ คันที่เป็นแท็กเหล็กนะครับ จะเป็น แปดพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ แปดพันสี่ร้อย ชั่วโมง ตัวนี้เราก็มีให้เหมือนเดิมนะ ตะแกรงวางรองเท้า ข้างในก็คือเลี่ยมๆประมาณนี้นะครับ อันนี้เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ โอ้ฮะ พร้อมเลยนะครับ อันนี้เอาไปจอดหน้างานได้เลยนะครับผม นะฮะ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์นะครับ สำคัญสำคัญนะครับ ต้องดู นะ ของเรามีให้ครบนะครับ ไม่มีแตกร้าว ไม่มี เสียหายนะครับ นะฮะ เป็นสเปคนำเข้านะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แต่ก็ เรา ทำให้เหมือนใหม่นะครับ โอ้เสียงประตูนิ่มๆดูร่องประตูครับ ว้าวๆเลยนะครับ ร่องประตูเนียบๆหนึ่งสามห้า เอส อาร์ นะครับ สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจนะครับรถท้ายสั้นนะครับ แท็กกว้างทำงานในที่แคบ หรือว่าจะเป็นตักดินใส่ดัมนะครับ ก็ได้นะฮะ แท็กกว้างมากอันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นี่ ดูครับ โครงสร้างคือสวยมากนะครับไม่มีซ่อมไม่มีแตกร้าวนะครับเดิมๆมาเลยนะฮะ อันนี้เราก็ทำให้เหมือนกัน นะครับสองคันทำเหมือนกันนะครับ เสริมบุ้งกี อัด อัดจระบีใหม่นะฮะ พวกนี้เราเช็คให้หมดนะครับ เนี่ยฮะเราเช็คให้หมดโซ่ ลูกปงลูกปืน นะครับ roller เราทำให้ใหม่หมดนะฮะ เอาไปก็คือว่า หาเงินได้เลยนะครับเอาไปจอดหน้างาน นะครับ ตักดินใส่ดัมนี่ผมว่ากำลังแจ๋ว โอ้โหดูครับอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ใสๆ นะฮะ อันนี้คือรถที่ทำเสร็จแล้วนะครับรถที่ทำเสร็จแล้ว เราเช็คแรงดัน pressure ให้ใหม่หมดโอ้ดีเลย ปรับ control ก็ได้นะครับท่านชอบขับแบบไหนนะครับ แหมล็อกดังกรึบ โอ้ปั๊มนะครับเสียงนิ่มมากนะครับ ไม่มี หยดไม่มีรั่วซึม เราเจาะรูให้นะครับเนี่ย ข้างนอกนี่เหมือนเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่าที่วิดีโอ เหมือนเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นเหมือนผมไหม เสียงเครื่องยนต์เงียบมากครับ โอเคนะครับคันนี้ประมาณนี้นะฮะ หรือว่าจะดูอะไรเพิ่มไม่มีแล้วนะฮะ โอเคก็มาด้านนี้ อีกคันหนึ่ง ก็จะเสริมเหมือนกัน เราเสริมให้เหมือนกันเช็คให้เหมือนกันนะฮะทำสีใหม่ สติกเกอร์ยังอยู่นะฮะเนี่ย โซ่ เนี่ยการใช้งานก็คือไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะยังยังยังเหลือเยอะ ยังไม่คมนะครับ แต่นี่แผ่นแท็กเป็นแผ่นแท็กเดิมนะครับ แผ่นแท็กเดิมก็หนาๆอยู่นะฮะ เกียร์ยางก็หนาๆอยู่นะครับ ซื้อขายออนไลน์ก็ได้นะครับที่นี่เรารับซื้อขายออนไลน์นะฮะ โอ้ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆครับนิ่มมาก นี่เลยนะครับ สวยไหมครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแบบว่าสเปคนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ มือสองนี่เองนะฮะแต่ว่าสภาพใหม่มากนะครับ สภาพใหม่กริบเลยนะฮะ โอ้อันนี้ตะแกรงกันฝุ่นแบตเตอรี่ น้ำ เราเก็บให้ใหม่หมดนะครับ สภาพสวยๆนะครับ นี่เลย ใกล้ๆสติกเกอร์เก่าก็ครบ เราเช็คให้ใหม่นะครับลูก roller อย่างเงี้ยถ้ามันแตกมันอะไรอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนให้ใหม่นะชำรุดเราเปลี่ยนให้ใหม่ เฟืองอันนี้ก็ยังเต็มๆอยู่นะเห็นไหมฮะ เดินได้อีกนานนะครับเดินได้อีกนาน ไม่ต้องห่วงนะครับ ชื่อเสียงที่เราสร้างมานะครับการันตีได้นะครับนะฮะ อันนี้ล่องเก๋งก็แจ๋วครับ เดิมมากนะครับ นี่มันจะมีลายเจาะเห็นไหมฮะนะ เดี๋ยวดูชั่วโมงคันนี้นะครับ โอ้โหเงาวิบ โอ้โหห้องเก๋งนี่โคตรเงานะฮะ เงาจริงๆนะครับ เฟอร์นิเจอร์ครับ เดิมๆขัดล้างสะอาดเลี่ยมนะฮะโอ้กระจกข้างหลังก็มี ไฟแวบๆ ทุกอย่างคือลงตัวนะครับสวยงามนะครับ สวยงามมาก เฮ้หรือว่าเราจะลองสักหน่อยคันนี้ เอ้ยพี่โจแกเปิดออโต้ไว้นะฮะ ยก นี่ฮะลองนะฮะ โอ้โห เป็นไงครับระบบนิ่มๆนะครับนี่ขนาดว่ายังไม่ได้ปิดประตูนะครับเสียงยังนิ่มขนาดนี้นะฮะ ถ้าปิดประตูนี่คือเงียบเลยนะครับ คันนี้คันที่เป็นเกียร์ยางนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับเกียร์ยาง เฟอร์นิเจอร์ก็ ครบ นี่แอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะ ระบบแอร์ไม่ธรรมดานะครับนะฮะ มีเครื่องเล่น คือว้าวมากนะครับมาดูตัวจริงได้นะครับ โอ้มีนี่ด้วย องศา องศาเอียงด้วย โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ รถ ขุด ขนาดกลางนะครับอันนี้เป็นขนาดกลางทั้งสองคันนะฮะ พร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานแล้วนะครับ สวยๆ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถขุด เข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สวยมากนะครับตอนนี้ราคาเบาๆนะฮะ เดี๋ยวราคาเราแจ้งไปอีกทีนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อให้นะครับ ว้าวสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
แหม่มาพอดีมากับไอ้ตัวเล็ก
มาตั้งแต่กี่โมง
เก้าโมง
เก้าโมง แล้วกลับกี่โมง ไปกินข้าวกันก่อนไหม
ผมต้องไปประมาณสิบเอ็ดโมง กินข้าวที่ไหน
กินที่เตาค่ะล่ะ
โอ้
ป้าเขาจะไปหากินตอนนี้อ่ะ
ไปดิ
ฮะ
ไปดิ
ไปส่วนไอโตก่อน
ไป นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ รถขุดสวยๆนะครับนึกถึงเราบางนาแทรกเตอร์นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ